สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ เมย์แสงสิริโกมลค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับการสร้างสมเด็จเกศมงคลรุ่นแรกนะคะ วัดโพธินิมิตรค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะคะ
ที่มาการสร้างพระสมเด็จเกศมงคลวัดโพธินิมิตรรุ่นนี้ หลวงพ่อทูลได้รับผงวิเศษจากสมเด็จพระพุทธจารย์นวมวัดอนงคาราม ซึ่งมีผงวิเศษของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า รวมทั้งผงวิเศษจากหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ ที่สมเด็จพระพุทธจารย์นวมท่านเก็บไว้นานแล้วมอบให้เพื่อการสร้างพระรุ่นนี้โดยเฉพาะ ที่สำคัญหลวงพ่อทูลได้นำเกศาของสมเด็จพระพุทธจารย์นวมมาผสมในมวลสารด้วย จึงมีชื่อเรียกว่าพระสมเด็จเกศมงคลค่ะ แปลว่าพระสมเด็จที่สร้างจากเกศาและผงมงคล หลวงพ่อทูลได้นำมวลสารต่างๆเข้าพิธีปลุกเสก โดยพระเกจิอาจารย์หลายท่านเป็นปฐมฤกษ์ ต่อมาเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ท่านได้กำหนดให้จัดปริมณฑลอย่างถูกต้องตามตำรา แล้วนำมวลสารทั้งหมดผสมกับน้ำในสระศักดิ์สิทธิ์ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีแล้วเริ่มลงมือกดพิมพ์พระ พระสมเด็จเกศมงคลรุ่นแรกมีแม่พิมพ์ในการจัดสร้างอยู่สองพิมพ์ที่เรียกว่าพิมพ์เกศเดี่ยวกับพิมพ์เกศคู่ พระเกจิอาจารย์ที่ร่วมปลุกเสกอาทิเช่น หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี หลวงพ่อเส่งวัดกัลยาณมิตร หลวงพ่อสาวัดราชนัดดา หลวงพ่อธีระวัดป่าเลไลเป็นต้น เนื่องจากจำนวนพระที่จัดสร้างมีจำนวนมากประมาณ สามถึงสี่ หมื่นองค์ ประกอบกับฤกษ์อันเป็นมงคลในแต่ละปีมีไม่กี่ครั้ง ทำให้การกดพิมพ์พระนั้นใช้ระยะเวลายาวนานหลายปีจนกระทั่งเสร็จสิ้นเมื่อปี สองสี่เก้าเจ็ด หลังจากนั้นสมเด็จพระพุทธจารย์นวมได้สั่งให้หลวงพ่อทูลเอาแม่พิมพ์ไปทิ้งลงแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อเป็นการประกาศว่าจะไม่มีการทำเสริมขึ้นมาอีก แล้วจึงนำพระทั้งหมดที่กดพิมพ์เสร็จแล้วมอบให้สมเด็จพระพุทธจารย์นวมปลุกเสกต่อไป ต่อมาได้นำพระเครื่องแจกเป็นครั้งแรกในงานทำบุญฉลองอายุครบ เก้าสิบ ปีของสมเด็จพระพุทธจารย์นวม เมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด จำนวนหนึ่ง เพื่อเป็นการแสดงมุทิตาจิตของหลวงพ่อทูลที่มีต่อองค์พระอุปัชฌาย์ของท่าน ส่วนที่เหลือได้นำกลับไปวัดโพธินิมิตรและเก็บไว้ในกุฏิของท่าน เพื่อทำวัดเช้า ทำวัดเย็น และปลุกเสกเดี่ยว ทำเช่นนี้ทุกวันนานหลายเดือน แล้วจึงนำออกแจกให้แก่ผู้ที่นำปัจจัยร่วมทำบุญกับท่าน ด้านหลังของพระสมเด็จเกศมงคลเป็นยันนะอรหัง อาศิษย์ตลาดพลูเคยให้ข้อมูลว่า ตามตำราอักขระขอมโบราณเชื่อกันว่า ถ้านำยันนะอรหังมาร้อยรัดกัน จะได้พุทธคุณเป็นเลิศทางด้านเมตตามหานิยม ซึ่งสมัยก่อนอาศิษย์เคยได้ใบฝอยเขียนว่า เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขภละ ธนสารสมบัติ บางคนเรียกยันนี้ว่ายันเศรษฐีค่ะ พระสมเด็จเกศมงคลเป็นพระดีที่ราคาไม่แพงสามารถจับต้องได้ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสะสมมากเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้เมย์ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ